สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ฝนตกค่ะพี่น้องนี่นะคะฝนเพิ่งแรงนะคะ ฝนแรง Nada ก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะสามทุ่มครึ่งค่ะ นี่นะคะ Nada ก็เดินออกจากบ้านนะคะ นี่นะคะ ก็มานั่ง มาถ่ายคลิปหาทำคลิปนะคะ พี่น้องเพราะว่าฝนมันตกทั้งวันนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ ก็อากาศเย็นนะคะ พี่น้องต้องใส่เสื้อแขนยาวออกมานะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นจ้า นี่นะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ พี่น้อง ตะวันก็ยังไม่ตกดินนะคะ นี่นะคะ คนก็อยู่ในบ้านกันหมดนะคะ พี่น้องมี Nada กับแฟน Nada มาเดินออกกำลังกายกันอยู่นะคะ นี่นะคะ อากาศยามเย็นหลังฝนตกนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ สามทุ่มครึ่งค่ะ แต่ก็ไม่มืดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเอ่อยังมีแสงแดดอ่อนๆอยู่นู้นนะคะกำลังขึ้นอยู่นะคะตะวันยังไม่ตกดินนะคะ พี่น้อง ฟ้าแจ้งนะคะ ทางนู้นนะคะ แต่ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะมืดนะคะ พี่น้องเพราะว่าฝนตกเพิ่งแล้งไปนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ อันนี้เป็นขอนไม้นะคะ พี่น้องเขาเอามาตั้งไว้ตอนที่เอ่อสร้างบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เอามาตั้งไว้ให้คนนั่งอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ไปค่ะ พี่น้องจะพาไปเดินชมวิวทิวทัศน์นะคะ หลังฝนตกนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เหมือนจะมีทุกฤดูนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวก็ฝนตกบ้าง เดี๋ยวก็แดดออกบ้าง สักชั่วโมงหนึ่งก็อ่ะฝนตกอีกอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง บางวันก็ใส่เสื้อผ้าไม่ถูกนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ Nada ก็ไม่ค่อยสบายอยู่วันสองวันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่นะคะ Nadaก็จะพาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้อง ไม่ได้ออกไปปั่นจักรยานค่ะวันนี้ค่ะ ฝนตกก็ขี้เกียจออกไปนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็พอได้ออกไปปั่นจักรยานนะคะ นี่นะคะ น้ำก็ท่วมขังนะคะ พี่น้องมีน้ำขังอยู่นะคะ ดูดอกไม้ก็ถูกฝนนะคะ พี่น้อง ดอกไม้ก็เอ็นไปเอ็นมานะคะ นี่นะคะ ออกกำลังกาย นี่นะคะ พี่น้องฝนตกก็อากาศเย็นๆนะคะ แต่ก็ต้องออกมาเดินค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเราอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกก็ สดชื่นไปอีกแบบนึงค่ะ ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ พี่น้อง เกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มืดนะคะ ตะวันตกดินห้าทุ่มค่ะ พี่น้อง ตะวันตกดินห้าทุ่มนะคะ นี่นะคะ ป๊าป๊าก็เดินตามหลัง Nada มานะคะ พี่น้อง ต้องเดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าเรา ไม่เดินแล้วก็ ไม่ได้นะคะ พี่น้องกินแล้วนอนไม่ได้จ้า ออกกำลังกายสุขภาพหาซื้อที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องทางเดินก็ น้ำนะคะ เป็นน้ำจ้าเนี่ยค่ะ ฝนเพิ่งตกนะคะ ก็เปียกๆหน่อยค่ะ ทางเดินนะคะ พี่น้อง นี่ทางเดินอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ Nada มาเดินบนถนนทางปั่นจักรยานค่ะ พี่น้อง ทางนี้รถยนต์เข้าไม่ได้นะคะ มีแต่รถจักรยานนะคะ พี่น้อง อันนี้ทางปั่นจักรยานนะคะ ที่ Nada เดินอยู่เนี่ยค่ะ รถไม่รถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองค่ะ พี่น้องเนี่ยนะคะ Nada ก็จะข้ามสะพาน ไปฝั่งนู้นนะคะ พี่น้องไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นู้นค่ะ พี่น้องเห็นแสงสีทองไหมคะ เป็นแสงแสงนะคะ แสงแสงดวงอาทิตย์นะคะ พี่น้อง ตะวันยังไม่ตกดินนะคะ ยังมีแสงเรืองๆอยู่จ้าแสงสีทองจ้า อันนี้ก็จะเป็นดอกอะไรอู้ดูมันถูกฝนนะคะฝนเปียกค่ะพี่น้อง ใบนี่ลู่ไปเลยนะคะดอกมันดอกสีม่วงนะคะพี่น้อง นู่นนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก ค่ะพี่น้องฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะพี่น้องสีชมพูจ้าสวยมากจ้า อันนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้นะคะพี่น้องมันเป็นเหมือนเหมือนโบนะคะพี่น้องมันเป็นเหมือนโบสีเนี่ยนะคะพี่น้องดีไซน์นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ว่าขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้นะคะพี่น้องดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้องดูดีไซน์เขานะคะ นี่นะคะ โอ้ยไม่รู้มันจะเป็นดอกอะไรเนาะคะสวยมากๆจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ มันเป็นเหมือนโบนะคะมันเป็นคู่คู่กันอยู่นะคะพี่น้องนั่นนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ เออมันเป็นดอกไม้แปลกๆนะคะพี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์นี้ เอ่อ ขึ้นชื่อว่ามีดอกไม้เยอะมากนะคะพี่น้อง ดอกไม้เยอะมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอะไรนะเขาเรียกบอกอะไรผีเสื้อชอบมามากินเกสรนะคะพี่น้อง มันมีสีขาวสีม่วงนะคะดอกดอกอันนี้นะคะพี่น้องนะดอกอะไรนะซัตไฟอะไรนะดาก็ลืมแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ แต่อันนี้เป็นสีขาวนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะพี่น้องสีชมพูแต่ยังไม่บานนะคะ นี่นะคะ ยังไม่บานจ้ะพี่น้องอันนี้ประมาณสักสามสี่วันก็จะบานนะคะพี่น้องสวยมากจ้ะ ดอกสีชมพูเนาะ อันนี้ดอกสีขาวค่ะพี่น้องนี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ดอกสีขาวอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ดอกสีเหลืองจ้าพี่น้อง นี่นะคะ เราเห็นดอกไม้แล้วก็ถ่ายไปนะคะเดินออกกำลังกายไปด้วยดูดอกไม้ไปด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะ ดอกไม้ก็บานเต็มต้นจ้า นี่นะคะพี่น้อง เดินไปด้วยถ่ายดอกไม้ไปด้วยวิวสวยๆนะคะ นี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่เป็นประเทศที่ว่าดอกไม้เยอะมากค่ะพี่น้อง หลากหลายสายพันธุ์ค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นดอกถั่วหรือว่าอะไรนี่นะคะมันเป็นฝักๆมีฝักด้วยนะคะพี่น้อง นี่นาดาก็เดินอยู่บนถนนนะคะพี่น้องมันถนนเส้นเส้นหลักนะคะ ฝั่งนี้ก็ฝั่งที่นาดาเดินจะเป็นหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคลองน้ำแล้วก็ จะเป็นบ้านที่เขาสร้างอยู่ในน้ำนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือว่าบ้านริมคลองอะไรอยู่แบบนี้นะคะพี่น้อง นั่นนะคะ ดีจ้า พาเดิน ออกกำลังกายยามเย็นกันจ้า หลังจากฝนตกจ้า โอ้อันนี้สวยอ่ะ นี่ถ้าวอล์กไปทางนี้สวยดิ แสง จ้า จ้าพี่น้องดอกไม้นะจ้าหลังฝนตกฝนกำลังตกโปรยๆแล้วก็ออกมาทำคลิปจ้า นี่จ้าพี่น้องดอกไม้สวยจ้า ดอกอะไรเป็นดอกอะไรนะจ๊ะ โอ้สวย ป้าป้าเดินไปนู่นแล้ว ฝนตกเด้อจ้าพี่น้องวันนี้ฝนตกเด้อ นี่นะจ้าบรรยากาศ หลังฝนตกก็เดินไปจ้าพี่น้อง <laughs> ป้าป้าออกไปก่อนแล้วนู่น ดึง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  ดึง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  นี่ฝนตกน้ำขังเลยค่ะพี่น้องมีน้ำขังด้วยจ้าเนี่ยจ้า เมื่อกี้ฝนตกแรงนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะน้ำนะคะ มีน้ำขังข้ามข้างถนนด้วยจ้า เนี่ยจ้า ไม่ต้องเดินไปไหนหรอกค่ะพี่น้องเดินรอบหมู่บ้านนี้ก็กว้างไปค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งนะคะพี่น้อง ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจ้า นี่นะคะ เนี่ยบรรยากาศนะคะมีแต่คลองน้ำจ้า นี่นะคะพี่น้องนู้นแสงอาทิตย์สีทองนะคะพี่น้อง ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ อันนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะแสงพระอาทิตย์นะคะ แสงสีเหลืองทองเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ โน่นป้าป้าก็ออกไปก่อนแล้ว Nadaก็มัวแต่ถ่ายคลิปนะคะเดินตามไปจ้าพี่น้องเดินตามไปจ้า เดินไปเดินมาก็มาเจอดอกไม้อีกแล้วพี่น้องนี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะสารพัดดอกไม้จากพี่น้อง หลากหลายสีสันนะคะพี่น้องดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะสีแดงๆค่ะ เข้ากับบรรยากาศนะคะพี่น้องบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็สดชื่นไปอีกแบบค่ะเห็นดอกไม้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ สีสันสวยงามจ้า อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าดอกอะไรไปนะคะสีเหลืองสีชมพูอะไรก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องเพราะว่าดอกไม้เยอะจ้า
อันนี้เป็นอะไรปลาสคูลไหม สคูล อันนี้สคูลอำเภอไหม พบด้วยหลอกปุ๊บมีสคูลด้วยนะ สวยนะ โอ้ยสวย อืม โอ้ยแสงสวยนะ จ้าพี่น้องนู่นนะจ๊ะแสงสีทอง ป้าสวยมากๆเลยอ่ะ นู่นนะคะพี่น้องแสงสีทองนะคะ นี่เป็น เวลาสี่ทุ่มค่ะพี่น้อง Nada ก็เดินออกกำลังกายนะคะเวลาสี่ทุ่มจ้า นี่นะจ้า เป็นแสงสีทองค่ะ ตะวันยังไม่ตกดินนะคะพี่น้องตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ จะเป็นอ่า แสงสีทองค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เวลาสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มก็ยัง ไม่มืดนะคะที่ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่นะคะพี่น้องหนาวไม่หนาวดู Nada ใส่เสื้อนะคะ Nada ใส่เสื้อ สองชั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมัน เอ่อหนาวนะคะพี่น้องอากาศมันเย็นจ้ะฝนตกนะคะ หลังจากฝนตกจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องแสง แสงแสงนะคะแสงมากระทบกับ ต้นไม้นะคะพี่น้องเป็นสีทองเลยจ้า นี่นะจ้ะพี่น้อง นี่นะคะสวยมากนะคะ ป้า ป้าอันนี้คาร่าซันนั่น นี่นะคะพี่น้อง แสงแดดนะคะ แสง แสงตะวันนะคะ พี่น้องแสงนะ แสงตะวันมากระทบกับดอกไม้เป็น เป็นสีทองเลยค่ะ นั่นนะคะ ค่ะพี่น้องนู่นนะคะแสงสวยมาก สีแสงสวยมากจ้า นี่เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ พี่น้องสี่ทุ่มจ้า เวลาสี่ทุ่ม
คลิปนี้ Nada ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ